สวัสดีครับทุกๆคน BankFlyerGame ครับ วันนี้เรากลับมากับเกม A Plague Tale Innocence เกมหนีหนูนั่นเองฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย มีอยู่บนทั้งบน PS4 และ PS5 นะครับ ใครมีเครื่องไหนก็ไปสรรหามาเล่นได้เลยครับผม เป็นเกมที่ดีเกมเกมหนึ่งเลยครับ เนื้อเรื่องดีนะครับ gameplay ดีครับผม ค่อนข้างจะเป็นเกมม้ามืดที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ เกมนี้สามารถเล่นเพื่อเก็บแพลทินัมนะครับ คาดว่าจะไม่น่าจะเกิน 10 ชั่วโมงได้นะครับ แต่ในการเก็บแพลทินัมเนี่ยมันจะมีอยู่ถ้วยหนึ่งอาจจะ2ถ้วยก็ได้นะครับ ที่อาจจะเก็บยากสักนิดนึง เพราะว่าเป็นการเก็บเพื่อจะไปอัปเกรดของนะครับ ให้เต็ม ซึ่งการอัปเกรดของเกมนี้ต้องใช้วัตถุดิบ ต้องใช้ของที่มีที่ให้เก็บนะครับในภายในเกม ซึ่งก็ค่อนข้างจะใช้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ที่จะหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เป็นถ้วยที่ชื่อว่า Not a Toy Anymore นะครับ คือ Fully Upgrade the Sling นะครับ กับอีกถ้วยนึงคือ Handful of Pocket นะครับ Fully Upgrade the Equipment นั่นเองนะฮะสองถ้วยนี้ แต่ถ้วยที่ยากกว่าน่าจะเป็นถ้วยที่ให้ Fully Upgrade Equipment ครับ ก็คือเพราะว่าพวกวัตถุดิบภายในเกมเนี่ยมันน้อยมันเก็บไม่ได้ จะทำการเก็บทีนึงเนี่ยอาจจะต้องเล่นหลายรอบเลยทีเดียวนะฮะเพื่อจะสะสมวัตถุดิบครับ แต่วันนี้เรามีวิธีฮะที่ไม่ต้องมีวัตถุดิบให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ต้องมีวัตถุดิบอะไรก็ตามให้ครบเป็นตัวสีแดงไม่มีก็สามารถอัปเกรดได้อย่างง่ายๆนะฮะวิธีทำนั้นเหรอตามมาเลยฮะง่ายๆครับ เข้าหน้าเมนูนี้นะครับ ก็คือทุกคนต้องเล่นเกมนี้นะครับ ให้ถึงฉากที่ 10 ครับ มาดูใน chapter selection นี้นะฮะ กดเข้าไปเลย เลือกครับ ทุกคนต้องเลือกให้ได้ถึงฉากนี้ครับ ฉากที่ 10 The Way of Rose ครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วนะฮะ เนี่ยพอเริ่ม confirm กด confirm มาเลยครับอ๋อก่อนที่จะเข้าไปทำ glitch นี้นะครับ ผมขอบอกทุกคนว่า เวลาเข้าไปทำ glitch นี้นะครับ ปุ่มที่ให้กดตามนี้ก็คือ อย่าปล่อยเด็ดขาดนะฮะ ก็คือถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ยท่านต้องเริ่มทำใหม่แต่ต้นเลยก็คือมาออกจากเกมเมนูนะครับ มา chapter selection แล้วมาเลือก10นี้ใหม่ครับ แล้วก็มาเริ่มหน้านี้ใหม่เลยครับ ฉะนั้นขอย้ำว่ากดค้างแล้วก็กดค้างได้เลยนะฮะ มี3ปุ่มที่ต้องกดค้างครับ ฉะนั้นเริ่มเลยครับ confirm พอ confirm ปุ๊บเนี่ยผ่านไปหน้านี้นะครับ มันจะเป็นหน้า loading ของเกมนะฮะ ก็คือให้เรากด touchpad ค้างไว้เลยครับ กดปุ่ม touchpad ค้างไว้เลยนะฮะ ระหว่าง loading ก็กดค้างไปเลย รอไป สำหรับอันนี้อาจจะโหลดนานนิดนึงเพราะผมเล่นบนเครื่อง Play 4 Pro นะครับ ใครมี Play 5 ก็อาจจะโหลดเร็วกว่านี้ครับ ตอนนี้เราทำบนเครื่อง Play 4 Pro นะครับ แต่ว่าเท่าที่ คุณดูข้อมูลมานะครับ สูตรนี้สามารถทำได้ทั้ง บนเครื่อง Play 4 และ Play 5 ครับ
The university.
พอเสร็จปุ๊บ เราจะขึ้นหน้าอย่าง นี้ครับก็คือหน้า
Right, the book.
crafting ก็จะ ขึ้นมานะฮะ
Remember Lucas said in the basement,
เราจะรู้ได้ไงว่า ขั้นแรกมัน
the path is strewn with roses.
work แล้ว ก็คือเราให้กดปุ่ม Analog ซ้ายครับ อันนี้
Roses. Wherever will I find roses here?
เห็นไหมครับ ขึ้นหน้าลงหลัง ถ้า Amicia นะครับผม Amicia สามารถวิ่งได้นะครับ ก็คืออันนี้เราผ่าน จุดแรกมาแล้วนะครับ คือ work แล้วครับ อันที่สองนะครับที่เราจะต้องตอนนี้เรายังกด touchpad ค้างอยู่นะฮะ อันต่อไปที่เราต้องกดค้างก็คือปุ่ม R1 ครับ กดค้างเลย R1 นะครับ ก็จะขึ้นตัววงกลมฝั่งนี้ขึ้นมานะฮะ ว่าทำไม ให้เรากด Analog ขวาครับ เลือกอันที่เราเนี่ยมีช่องว่างยังเหลืออยู่นะครับ ผมจะเลือกเป็น Ignifer แล้วกันนะครับ ปุ่ม Analog ขวาสามารถเลือกแล้วปลดปล่อยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เห็นไหมฮะ สังเกตดูคือทางซ้ายมือคือเราติดตัวแดงเพียบเลย พวก material วัตถุดิบของเราไม่เพียงพอในการ craft เลยครับ โอ้โห ดูสิ Sling Equipment Allergy ไออา ไม่น่าจะอ่านนะ Alchemy นะครับ ก็คือไม่เต็มสักอย่างเลย แล้วก็วัตถุดิบก็ไม่พอแน่นอนนะฮะ ทำไงดีล่ะ ครับ ตอนนี้ Touchpad กับ R1 ค้าง ต่อไปนะครับ ก็คือ hold วงกลม to craft ใช่ไหมครับ กดวงกลมค้างครับ ระหว่างกดวงกลมค้างไปด้วยนะครับ ก็คือ craft ไปเลยจากนั้นแล้วก็เราไปกดเลือกครับ เห็นไหมครับ พอเลือกปุ๊บไอ้ปุ่ม hold to craft วงกลม
This should make things a little easier.
to craft มันจะช้าลงแสดงมัน work แล้ว เห็นไหมครับ
Not bad.
เราก็กดปุ่ม D-pad นะครับ
Not bad at all.
ค่อยๆเลือกแต่ละอันไป ฮะ
At last, should come in handy.
ค่อยๆเลือกแต่ละอันไปเห็นไหมครับ มันก็จะเต็มโดยที่แบบไม่ต้องใช้เลย
Voila, exactly what I needed.
3 ปุ่มยังค้างนะครับ
Well, that looks a lot better.
Touchpad R1 และวงกลมค้างอยู่นะครับ
I have a feeling this will be very useful very soon.
เนี่ยครับ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ถ้วยเด้งขึ้นมา Sling กับ Equipment นะครับ
Not bad. Not bad at all.
2 ถ้วยนี้ก็จะ
At last, should come in handy.
เด้งขึ้นมาเต็มทันทีครับผม เป็นวิธีง่ายๆนะฮะ แล้วพอ
This should make things a little easier.
นี่ครับ
Voila, exactly what I needed.
พอเราอัป เกรดเต็มทุกอย่างแล้วนะครับ เราสามารถปล่อยได้ละปล่อยเลย แค่นี้ครับ Sling Equipment ทุกอย่างของท่านก็จะเต็มนะครับ ถ้วย Not a Toy Anymore กับถ้วย Handful of Pockets นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาให้ท่านได้อย่างง่ายดายครับ สำหรับท่านที่เล่นจบแล้วแล้วอยากกลับมาเก็บ หรือว่าท่านที่ เล่นยังไม่จบแต่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ท่านก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรเลยนะครับ สลิงก็สามารถโยนใส่หัวศัตรูได้เลยโดยไม่มีเสียงนะฮะ สบายๆเลยครับเนี่ยครับนะครับเนี่ยครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยศัตรูก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ทุกอย่างเต็ม นะครับ เอาละครับ ก็เป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็น glitch ของเกม A Plague Tale Innocence นะครับ ที่ BankFlyerGame เราสรรหามาให้ท่านนะครับ เพื่อให้เล่นเกมได้สนุกครับผม ก็หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันนะครับ เล่นเกมให้สนุก เก็บถ้วยสนุกนะครับ เรามาเล่นเกมไปด้วยกัน ใครอยากให้ทำเกมอะไร หรือว่าอยากให้มีเสริมความเก็บตรงนั้นนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วผมจะรีบหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปภาษาไทยให้ทุกท่านได้ดูครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับทุกคน สวัสดีครับ
プレイステーション。